ครั้งก่อนเจ๊ปานสั่งทุเรียนอบกรอบ freeze dry มานะคะ ติดใจเลย ครั้งนี้เจ๊ปานสั่งเป็นมังคุดอบกรอบ mangosteen แบบ freeze dry หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ บอกเลยว่าเป็นผลไม้ไทยที่อร่อยมากๆสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้กินในฤดูกาลนะคะ สั่งไปฝากเพื่อนที่ต่างประเทศ หรือว่าเก็บไว้ทานเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะดูข้างในนะคะ นี่เลย โอ้โห freeze dry ยังไงให้หน้าตาแบบว่าเหมือนกินแบบสดๆเลยเป็นลูกๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รสชาติขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ อร่อยมาก มีความเปรี้ยวอมหวาน รสธรรมชาติ อือหือ เม็ดใหญ่ๆก็มีแบบนี้ ไว้ถ้าเพื่อนๆอยากทานบ้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์นะคะสำหรับมังคุดอบกรอบ หอมอร่อยค่ะ